สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับชีสอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้นะคะชีสจะมาลองแกะของเล่นใหม่นะคะ เป็น cushion แบรนด์ไทยนะคะ แบรนด์หนึ่งที่เขาเพิ่งออก line cushion มานะคะสำหรับแบรนด์นี้เลย นี่เธอนั่นเองนะคะ ปกติอะชีจะได้ยินว่าแบรนด์เธอเขาจะดังในพวกที่เขียนคิ้วใช่ไหม เขาจะมีที่เขียนคิ้วที่มันเป็นแบบแท่งแล้วก็แบบเจลกันน้ำส่วนตัวชีเคยใช้แบบเจลกันน้ำนะ ค่อนข้างดีแล้วก็ทนมาก แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเขาแห้งไว อืม แค่นั้นเอง <coughs> นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น cushion ของเขาเพิ่งออกมานะคะ ชื่อรุ่นว่า ยู วี Matte Cushion นะคะ Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากันแดดด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็คือตัวเนี้ย เอาตรงคือชีเพิ่งได้มาเหมือนกัน ก็คือมาลองให้เห็นในคลิปนี้แหละว่ามันเป็นยังไงนะคะ สีที่ชีซื้อมาเป็นสี number ยี่สิบสาม นะคะ Olive Tone รู้สึกว่าเขาจะมีสามเบอร์นะ ก็เหมาะกับคนไทยอย่างหนึ่งตรงที่ว่า cushion เกาหลีอะค่ะ เขาจะค่อนข้างขาว cushion เกาหลีเนี่ยชีใช้ใช้เหมือนกัน แล้วก็ซื้อเบอร์ ยี่สิบสาม ของเขาตลอด เพราะว่าเราเราไม่กล้าสู้ความเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของเกาหลีอะ เออ สีเขาค่อนข้างจะแบบ อือหือ ขาวขนาดนี้นะคะ มาดูข้างในกันนะคะ มีอะไรบ้าง มีตลับ cushion นะคะ หนึ่งอัน refill หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ซองเอาไว้ใส่ตลับ เออ แพ็กเกจเขาดีอยู่นะ นะคะ เรามาดูตัวเฉพาะอันนี้กันดีกว่านะคะ ก็มีปั๊มแบปั๊มแบรนด์ โอ้ยพูดผิดหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปั๊มชื่อภาษาไทยนะ เห็นกล้องเลยข้างในดูสิ แล้วก็มีลายลวดลายนะ สติกเกอร์ที่ติดเบี้ยว ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เราไม่ซีเรียสนะคะ เปิดมาข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนตลับ cushion ทั่วไปก็มีกระจกตรงนี้นะคะ มีพัฟแบบนี้ อ่า แล้วก็มีตลับ ไม่ใช่ตลับ <laughs> ใช่มันคือตลับ มีฝาปิดนั่นเองนะคะ ข้างใน เปิดต่อไป ขออนุญาตปิดกระจกนิดหนึ่ง สติกเกอร์นะคะ ปิดตัว cushion นี่ ฉ่ำมาก ฉ่ำมงลง ฉ่ำออกมานอกตลับ เออ มันคือข้อดีเหมือนกันนะ ว่าแบบ ว่ามันไม่ต้องกดเยอะ ตัวผลิตภัณฑ์ก็ออกมา แต่มันก็คือข้อเสียตรงที่ว่ามันเลอะออกมา เออ นะคะ ก็คืออย่างที่เห็นแหละว่ามันน่าใช้ แล้วก็ชีซื้อมาในราคาแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งในไทยด้วยนะ คือราคาดีมากสำหรับอย่างเงี้ย refill แล้วก็ความสวยหรูของ packaging เขาที่เขาให้มา ใช่ป่ะ เราก็มีซองดำ เราก็ใส่เข้าไป ตัวตลับ cushion เราก็จะได้ไม่ไปขูดขีดกับยี่ห้ออื่น เออ นะคะ เดี๋ยวลอง เราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะปกปิดแล้วก็ อ่าดีขนาดไหนเนาะเดี๋ยวไปดูเลย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ลองดูรีวิวไปแล้วนะคะที่ชีสลองทดลองใช้กับหน้าหน้าชีสนี่แหละ นะอาจจะเห็นไม่ชัดอาจจะด้วยเพราะว่าแสงหรืออะไรเงี้ยชีสต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะแต่ว่าให้พูดถึงความประทับใจแล้วกันความประทับใจที่ที่ชีสได้รับเลยจากจากตัว cushion อันนี้ก็คือพอเราทาลงไปบนหน้าค่ะมัน ไม่หนึบแบบปกติที่เราใช้ cushion เกาหลีอะค่ะเวลาเราลงไปอะมันก็จะมีความหนึบๆใช่ไหมคะด้วยความที่เนื้อผลิตภัณฑ์มันเป็นแบบเนี้ยก็ยังจะแบบหนึบๆติดหน้าอยู่อะแต่ว่าพอเราลงตัวนี้ไปอะ มันไม่ติดหน้าค่ะคือไม่ใช่ไม่ติดหน้าแบบนั้นนะเนื้อผลิตภัณฑ์อะมันติดที่หน้าแล้วมันกลืนไปเลยเหมือนมันซึมลงไปเลยอะค่ะไม่มีความเหนียวหรือว่าความหนึบของเนื้อผลิตภัณฑ์ นั่นแหละใช่ว่ามันเป็นข้อดีที่แบบดีมากๆแหละแบบชนะเลิศชนะแบรนด์เกาหลีไปเลยอย่าง แบบดีอะเออพูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้ว นะคะควรไปนอนไหมพูดไม่รู้เรื่องแล้ว นะถ้าเกิดชีสมองว่าถ้าใครเป็นคนที่ผิวมันตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ชีสเป็นคนที่ผิวมันมากจริงๆ primer อะไรก็เอาไม่อยู่แต่ว่าตัวนี้เราเราว่าโอเค ส่วนตัว ก็คือพอแต่งหน้าเราอยู่ในห้องแอร์นะคะเรายังไม่เห็นว่ามันจะขนาดไหนอะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวชีทดลอง โดยการออกไปข้างนอกไปทงไปเที่ยวอะไรก่อนแล้วกลับมาเราจะมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงมันมันขนาดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่บอกเลยว่าเราไม่โกหกนะคะในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพราะว่าเราเสียเงินซื้อมาจริงๆอยากให้เพื่อนๆลองใช้ดู เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแบรนด์ใหม่อ่ะคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันจะดีหรอมันจะดีจริงหรือเปล่า ชีก็เลยลองซื้อมาใช้เองด้วยแหละด้วยราคาที่มันไม่สูงเกินไปอะค่ะชีซื้อมาในประมาณแบบสามร้อยอะสามร้อยกว่าบาทไม่เกินสี่ร้อยบาทนะที่ชีซื้อมารวมส่งในไทยด้วยก็คือโอเคเลยราคาแบบคุ้มมากได้ refill ด้วยได้ตลับจริงคุ้มมากๆถ้าใครอยากลองใช้ cushion แต่ว่าเออแบรนด์เกาหลีมันอาจจะแพงไปห้าหกร้อยเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ดีๆเขาก็จะค่อนข้างแพงเหมือนกัน ก็คือลองซื้อตัวนี้ได้นะคะ แบรนด์ไทย ยี่ห้อเธอนะคะ ลองเล่นดูใครชอบใครอะไรยังไงใช้แล้วมันไหมหรือยังไงก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างเนาะวันนี้ชีก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่รับชมกัน สวัสดีค่ะ